ไม่มีเสียงแล้ว
เอเอเอ ตุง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 
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ถามจริง ซีนนี้เล่นยากตรงไหนอะ หรือว่าเธอไม่เคยบอกรักใครมาก่อน
สวัสดีค่ะหลินมัชนนนะคะ ก็วันนี้มาเริ่มถ่ายวันแรกค่ะ ก็ได้เจอทุกคนในกอง ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ Queendom ค่ะ
ใช้คำว่าแบบ เลือดในตัวมันพลุ่งพล่านได้ไหมเราอยากทำงานแหละเรารู้สึกว่าเรากำลังแบบมีไฟและคึกคักมากๆเลยค่ะไป
ก็เพราะว่าฝนคิดแบบนี้ไง ฝนก็เลยเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำ
แล้วพี่จะปล่อยให้มันเป็นแบบพวกเราเหรอ
นี่ลูกจะปล่อยให้อินฟลูปลายแถวไต่ระดับเทียบชั้นลูกอย่างนั้นเหรอ แม่ไม่ยอมนะ
ค่ะตื่นเต้นดีที่ว่าวันนี้แค่ฉากเดียว เพราะว่าถ้าเป็นทั้งหลายๆซีนนี้อาจจะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราห่างหายไปเกือบ8 ปีนะคะค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
พอเห็นว่าต้องจูบตัวเองแล้ว มันรู้สึกแปลกๆอะแต่ฉันเห็นเธอนะ
'Cause when with you, everything start making sense. Turning into fire and flame. And maybe I was a little lost, hoping that the night come along.
ก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็เราก็จะสู้ๆค่ะ ก็ฝาก Queendom ด้วยนะคะ ซ่อนใจไว้ที่เธอค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ